สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมนายน็อต NanoBreaker อีกแล้วนะครับ วันนี้เรากลับมาอยู่กันในเกมที่คิดว่าเปิดโปรเจกต์ค้างเอาไว้นานแสนนานจนคิดว่าจะไม่ได้กลับมานั่งเล่นอีกแล้วครับคือเกม The Walking Dead Season 1 ใน EP ที่ 2 ครับผมหลังจากที่ EP แรกก็ปล่อยเกอร์ทิ้งไว้อย่างนั้นนะครับผมเกอร์ชนิดที่ว่ากูไม่คิดจะกลับไปทำต่อละคือจริงๆเหตุผลที่ไม่ทำต่อไม่ใช่หรอกครับผมถ้าจำได้ว่าผมปล่อยคลิปหนึ่งออกไปปุ๊บเนี่ยนะแล้วปรากฏว่าคอมมันโดนไวรัสแดกครับผมที่ผมทำคลิปรีวิวไวรัสนะครับผมทำให้ผมค่อนข้าง fail แบบว่าแบบ fail อะครับ fail จริงจังเลยคือแบบว่ามันทำแล้วมันแป๊กไปเลยครับก็เลยไม่ได้มาอัดต่อจังหวะก็เห็นเจมืดครับมิชอนอะเจมืดซามูไรเขาจะออกภาคใหม่The Walking Dead เนี่ยก็เลย อยากเล่นแต่ว่าจังหวะคือไอ้ภาคหนึ่งก็ยังเล่นไม่จบเข้าใจป่ะโอเคงั้นผมจะมาทำให้มันจบสัก EP หนึ่งแล้วกันครับผมแล้วว่ามันจะโอเคไหม จาก part ที่แล้วก็คือถ้าใครดูต่อเนื่องก็จะรู้สึกไม่ติดขัดอะไรแต่เกิดใครที่เว้นช่วงมานานๆก็คงจะรู้ครับว่า เนื้อเรื่องเป็นยังไงวะก็คือเรานะครับผมสรุปง่ายๆคือเราถูกตำรวจจับเรารถชนเราตกเหวเราบาดเจ็บเราวิ่งมาเราหนีตายเราหนีเข้าบ้านเราโดนผีกัดแต่ผีไม่กัดครับผมเราเอาค้อนทุบผีผีตายแบกเรียบร้อยครับผมสั้นมากครับผมโอเคเราก็ไปหาครีมันไทยข้อตกลงของเราก็คือ เราจะออกมาหนีผีในตอนที่ยังมีแสงครับผมมันจะเรียกว่าหนีตอนคืนกับหนีตอนเช้าครับซึ่งเราก็ปอดแหกครับหนีมันตอนเช้าๆแล้วครับผมอยากให้มันมืดมากเลยใช่ไหมจ้าหนูจ๋าเด็กคนนี้ชื่อครีเมนไทครับผมซึ่งก็ชื่อไพเราะเพราะพริ้งดีครับผมจริงๆยังงงกับตัวเองอยู่เลยนะครับว่ามาทำโปรเจกต์ The Walking Dead ทำหอยอะไรเพราะว่าก็มีเบอร์หนึ่งของเมืองไทยครับเขาทำกันไปหมดเรียบร้อยแล้วแต่ก็ไม่เป็นไรครับผมเรามันอยากทำครับผมเอาเป็นว่าเปิดประตูมาอ้าวยังมีคนอยู่ด้วยเหรอเนี่ย
Man.
แม น
I ain't never getting home to Mama at this rate.
โอ้โหฉันไม่เคยกลับบ้านช้าขนาดนี้เลยเนี่ยดิ สักมันห่วยมากเลย
Oh, it's hot dish night.
โน่นนี่นั่นว่ากันไปเอาเข็นกันไปว่าแต่ไอสองคนนี้เป็นใครครับผมยังไม่โดนคนกัดด้วยคีแมนไทยอธิบายป่าทีซิว่าสองคนนั้นก็เป็นใครเขาแอบทำอะไรกันหนูหรือเปล่าว่าง่ายก็คือตอนนี้เราก็จัดการเลี้ยงต้อยคลีเมนไทยครับผมคือเด็กน่ารักครับก็เก็บเข้าเป็นเด็กในสังกัดเลยครับผมเอาไปปั้นกัน โอเคแล้วก็เปิดประตูสิโอเค แล้วก็มองเข้าไปมองออกไปเลือดเต็มตัวเลยจ้าเป็นอะไร
What's the matter?
Should I stay?
เหรอ
What?
ฉันจะอยู่ได้ไหม
I don't want to sleep in the treehouse tonight, but I don't know if I should leave.
อยู่ อะไร ฉันไม่ อยากนอนในบ้านต้นไม้วันนี้เลยอะ
What if my parents come home?
แต่ฉันไม่รู้ว่าฉันจะอยู่ดีหรือเปล่าฉันอยากจะรอพ่อแม่กลับมา บนสุดแล้ว กัน
I won't leave you alone.
ฉันไม่ปล่อยเธออยู่คนเดียวแน่ๆ
Let's go somewhere safe that's close,
งั้นไปตรงไหนที่มันปลอดภัย
okay?
That's a good idea.
และใกล้ๆได้ไหม ว้าวไอเดียเจ๋งเลยอ่ะไอเดียเจ๋งอะไรไอเดียเจ๋งถูกแล้วและไอสองคนนี้คืออะไรเฮ้ยใจเย็นๆใจเย็นคุยกันก่อนเดี๋ยวแม่งทุบเรา
Hey, man!
เฮ้ย พวก
Holy shit!
Don't eat us!
holy shit อย่ากิน เรานะ
We're not gonna hurt you.
ฉันไม่ทำร้ายพวกนายหรอกนะโอเค
Thought for a second you and the little one were both gonna give us the chomp.
ว้าว โอ้โหโน่นนี่นั่นก็บอกตกใจมากเลย What are you doing พวกงูทำอะไรอ่ะเกิดอะไรขึ้นเอาเกิดอะไรขึ้น แล้วกัน
Do you know what the hell this is?
รู้ไหมเนี่ยว่าเกิดอะไรขึ้นเนี่ยที่เนี่ย
No idea. So you've seen them then?
ไม่รู้เหมือน กันอ่ะ เคยเห็นพวกมันไหมล่ะโอ้โห
You could say that.
ก็ อยากจะพูดอย่างนั้นเหมือนกันอ่ะฉัน
I'm Sean.
ชื่อชอน
Sean Green.
Hey,
กรีน ฉันชื่อลีและนี่คลีเมนไทน์
this is Clementine.
ชิบหายแล้วครับหมีมันจ้องเด็กอย่างนี้เลยเหรอ
I'm Chet.
เฮ้ย คุกนะเฮ้ยเด็กคนนี้อยู่ในสังกัด
We shouldn't be out in the open like this.
ป๋านะ
How about you help us clear the way, and we'll take you and your daughter out of here and down to my family's farm.
นายช่วยเราเคลียร์ ทางหน่อยได้ไหม แล้วฉันจะพาลูกสาว เธอออกไป
It should be safer there.
ปลอดภัยกว่าที่นี่แน่นอน
I'm not her dad.
ฉันไม่ใช่พ่อนะ
I'm
ฉันเป็นพี่เลี้ยง ฉันเป็นเพื่อนบ้าน ฉันเป็นใครก็ไม่รู้ ฉันเป็น ใครก็ไม่รู้
just some guy.
แล้วคุณจะตอบอย่างนี้ทำไม
Some guy?
ใครก็ไม่รู้
Yeah.
ชอนเริ่ม สงสัยเรา
She's alone?
เธออยู่คนเดียวเหรอ
Let's get going.
งั้นไป กันเถอะ
Staying put for too long is a mistake.
อย่าอยู่นานเลย เดี๋ยวมันเจ๊งกระบง ก็ ประมาณว่า
What do you want to do?
อยากทำไหม ฮะฉัน 5240 แล้วทำไมบอกทำไม
Them monsters coming.
อ้าวเจมืดมาจากพี่มืด ชิบหายผีมา ผีมาแล้วทำยังไงดี ลี่ช่วยเข็นเร็ว เอาขาเป๋อยู่เข็นไหวเหรอ เอาจริงๆอ่ะ เฮ้ยเข็นยังไง เข็นยังไง อ๋อโอเคครับ เอามือดันกระตุกกระตุกเฉยเลย อ่ะโอเคโอเค เข็นไปแป๊บนึงขาเป๋นะเฮ้ย ขาเป๋นะเฮ้ย ลืมตัวหรือเปล่าว่าตัวเองขาเป๋อยู่ทำไมดันไหว อ่ะดันต่อไป ดันต่อไป ชิบหายเข็นไม่ไป เข็นไม่ไป เอาคีเมนทายมาช่วยป๋าหน่อย โอ้โห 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 เร็ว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  เข็น เข็น เข็นดิไอหอกอ่ะโอเค เอาทำไมไอสองตัวขาดีๆเข็นไม่ไป เจอพี่เป๋เราทีเดียวเข็นไปเลย วายไม่ได้แดกครับไม่ได้แดกบอกเลย ไม่ได้แดกบอก เลย
For just some guy?
นายไปแค่ใครบางคนเหรอ
Seems like you saved a bunch of lives today.
แต่เหมือนนายช่วยพวกเราไว้มากเลยเนี่ย โอ้โหไอ้พี่มืดใครบางคนของเราเนี่ย ก็ช่วยคนไว้เยอะครับผม งงอย่างหนึ่งขามันเป๋มันเข็นไหวได้ยังไง เอาละโอเค เอาตัดมามืดเลยเหรอ อ่ะโอเคครับผม ลองอัด EP นี้ต่อไปละกัน ต้องเรียกว่า part 2 EP 1ครับผม แล้วก็พี่มืดลีกับหนูคลีมันทาย แล้วก็ชอนกรีน ไอ้ข้างหลังไม่รู้มันชื่ออะไรครับ ไม่ได้บอก ขับมาในทุ่ง ทุ่งอะไรจ๊ะ บอกมาหน่อยได้ไหมจ๊ะ หืมหืมหืม เอ้ยเนาะ เกมใหม่ๆก็ไม่ยอมไปเล่นไม่ใช่หรอกครับผม สเปคคอมกากถุยมากครับผม มองหาอยู่เลยนะว่าอยากจะให้มีใครสักคนซื้อ PS4 ให้จังเลย ไม่มีปัญญาซื้อ ถ้า มีสปอนเซอร์ใจดีนี่จะดีมากเลย
Hey, Sean, I'm gonna run on home. My mama's gonna be sick.
เฮ้ย ชอนฉันกลับบ้านแล้วนะ เดี๋ยวแม่ฉันจะเป็น
No sweat, man.
ห่วง
I'll catch you tomorrow night.
โอเคพวก เจอกันพรุ่งนี้เนอะ
It was nice to meet you both.
เออ ดีใจที่เจอนายนะพวก โอเค bye bye จ้า ดีแล้วให้มันไป เมื่อกี้มันส่งสายตามองที่ครีเมนไทน์บอกว่าอยากจะกินเด็กมากเลย ซึ่งไล่มันไปดีๆก็โอเคแล้ว
Thank God you're okay.
ว้าว โอเค ขอบคุณพระเจ้านายยัง โอเคว่าแต่ลุงเป็นใคร
I was worried it'd be bad here, too.
ฉัน กลัวว่าที่นี่จะเป็นอะไรเหมือน
Been quiet as usual the past couple days.
กัน อ๋อ ที่นี่แม่ง
Wrecking down the way Princess Mary's gone lame, but that ain't nothing new.
เงียบ น่าดูเลย ไม่มี อะไรน่าห่วงหรอก
I wouldn't have made it back without Chet.
เออ โอเค
Well, I'm glad you took him with you then.
ฉันดีใจที่เห็นนายพาเขากลับมาด้วย ฮะ
You've brought a couple guests.
นายเป็นแขกนะเนี่ย Your boy is lifesaver ลูกคุณช่วยชีวิตผม
Your boy's a lifesaver.
Glad he could be a help to somebody.
อ๋อ ก็ยังดีที่เขา ช่วยใครบางคนได้
So it's just you and your daughter then.
และนั่นลูกสาวนายเห รอ
Oh, not his daughter.
ไม่ใช่ไม่ใช่
He's, well,
มันก็แค่
just some guy who found her alone.
ใครก็ ไม่รู้อ่ะที่เจอเธออยู่คน เดียว
Honey, do you know this man?
หนูรู้จักไหมว่าชายคนนี้เป็นใคร
Yes.
โอเค ตอบดีครับ ถ้าบอกว่าไอ้มืดนี่มันจะตุยหนูนี่แย่เลยเนี่ย
Okay, then. Well, looks like you hurt your leg pretty bad there.
well เหมือนขาน่าจะเจ็บนิดหน่อยนั่นน่ะไว้โอ้โห เวิร์ดเลย เวิร์ดเลย
It's not doing so good.
ใช่ ใช่ไม่ค่อยจะจีไม่ค่อยจะ เจ็บเอ้ยไม่ใช่สิไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่
I can help you out.
เลย
Sean, run on in and check on your sister.
มาฉันช่วยนายเอง
You take a seat up on the porch and I'll go see what I have.
ชอนไปดู ลูกน้องสาว นายสิ ส่วนนายไปนั่งตรงนู้นไปเดี๋ยวจัดการให้ จะจัดการอะไรเรา โอเค คงจะช่วยทำแผลครับผม แหมคลีมันไทย หัวหยิกใส่หมวกแล้วยังไง เหมือนไล่มึงไปมึงไป
Let's have a look.
เฮ้ย มาดูหน่อยสิ
Yeah, this is swollen to hell.
ว้าว The swollen the hell มันเละน่าดูเลยนะ It's hurt like hell ก็โคตรเจ็บเหมือนกัน ใช่ยอมรับ
It hurts like hell.
ครับ มันก็เจ็บเหมือน กัน
I bet it does. What did you say your name was?
ฉันก็ว่า งั้นล่ะ เมื่อกี้นายบอกว่านายชื่ออะไรนะ ฉันชื่อลี
It's Lee.
Nice to meet you, Lee.
ดีใจที่ได้ เจอลี
I'm Herschel Green.
ฉันเฮอร์เชลกรีน แปลอย่างเดียวครับ แปลอย่างเดียวเลย เฮอร์เชลรู้ชื่อเราแล้ว
How'd this happen?
เกิดอะไรขึ้นกันแน่เนี่ย I fell car accident รถชนจ้ะ
Car accident.
That's so.
แล้วยังไงต่อและยังไง ต่อ
Where were you headed before the car accident?
แล้วนายจะไปไหน ก่อนรถจะชน ชิบหายแล้วครับ ถามซอกแซกเรา เอาเป็นว่าออกไปข้างนอก
Just out for a drive.
แค่ออกไปข้างนอกเฉยๆนะ เหรอ เฮ้ย อย่ามองอย่างนั้นสิ เดี๋ยว
We hit a guy.
เกิดมันรู้ว่าเราโดน ตำรวจจับก็แย่ดิเดี๋ยวสงสัย
One of those things you've been hearing about. On the road.
Who were you with, the girl?
แค่ออกไปข้าง นอก แล้วนายไปกับใครอ่ะ ผู้หญิงเหรอ
I was with a police officer.
ตำรวจ ชิบ หายกูตอบอย่างนั้นทำไม เดี๋ยวมันนึกว่าเรา
He was giving me a ride.
เป็นนักโทษ
Awful nice of him.
อ๋อ ก็โดนกันไป
I'm an awful nice guy.
เอา for nice guy
House is full up with mine.
เอาอ๋อไม่สงสัยเว้ย
We got another displaced family of three sleeping in the barn.
ตกใจ นึกว่ามันจะปืนมายิงเรา นึกว่าเราจะอุ้มเด็ก
You and your daughter are welcome to rest there when you're done here.
บอกว่ายัง ไงนายก็ไปนอนพักใน ยุ้งตรงนั้นก่อนละกัน ไว้ ฟื้นมาแล้วก็ค่อยมาคุย
I didn't catch your name, darling.
กันใหม่ ว่าแต่ฉันจำชื่อว่าอะไรนะครีเมน
Clementine.
Can't imagine what you've been through, Clementine.
ไทน์ ว้าว ฉันนึกไม่ออกนะว่าเธอไปเจออะไรมา
I'm
บ้าง
looking after her until we find her parents.
ผมจะดูแลเธอจนกว่าเธอจะหาพ่อ แม่เจอ
Hey, Dad, so I'm thinking,
นี่พ่อ
first thing tomorrow, we gotta reinforce the fence around the farm.
ผมว่าพรุ่งนี้ เช้านะ เราน่าจะมาเสริมแนว รั้วให้แข็งแกร่งหน่อย
That doesn't seem necessary.
ฉันคิดว่ามันไม่จำเป็น หรอกนะ
I don't know what you saw on TV or heard on the radio, but there's some serious
ผมไม่รู้หรอกนะว่า พ่อเห็นอะไรบนทีวีอ่ะหรือวิทยุ
shit hitting the fan.
แต่จริงๆ
I don't think anyone knows how bad it is yet.
แล้วอ่ะมันเลวร้ายกว่า ที่พ่อรู้เยอะ ลูกคุณพูดถูก มันก็ไม่เท่าไหร่หรอก
Your son's right.
ลูกคุณพูดถูกผมเพิ่งจะไปสู้กับอีผีป้า
You're gonna want to fortify this place.
เมื่อกี้นี้มา
Stuff like that doesn't happen around here, Sean.
โห แต่มันไม่มีอะไรเกิดขึ้นแถวนี้หรอกชอน
Dad, I'm serious.
พ่อผมจริงจังนะลี
Lee, come on. Tell him what you saw out there, man.
บอกเขาดีว่าเห็นอะไรข้างนอกนั้น A man got run over a dead cop crawling the ground dead people walking
I got chased by a couple of dead people.
คนตาย แม่งเดินครับลุงเชื่อผมคนตายมันเดินผมเห็นมา กับตาผมเดินเป็นดงแล้วด้วย
Well, do what you think you should. We got plenty of chores as it is.
ก็โอเค ก็ถ้าเกิด พูดอย่างนั้นก็โอ
Lee and those folks in the barn can help out in the morning.
เคนะ
We gotta do it.
โอเค ลีไปนอนในตรงนู้นนะ
Really.
แล้วเจอกันพรุ่งนี้
I already said okay.
ฉันบอกว่าโอเคแล้วไงล่ะ
Well, I'm all done here.
โอเค ฉันจัดการเสร็จแล้ว
You should start to feel better tomorrow.
ฉันว่านายน่าจะรู้สึกดีพรุ่งนี้กว่า
Thanks.
ดีขึ้นพรุ่งนี้
If your leg gets hot or the swelling doesn't go down, you're probably dealing with an infection.
โอเค ยังไงก็ระวังอย่า ให้ติดเชื้อล่ะ
What do we do then?
แล้วต้องทำยังไงอะ
We'll probably just have to shoot you.
ถ้าเกิดมึงเป็นอะไรก็ยิงมึงนั่นแหละ ลุงแม่งโหด
We'll clean it, redress it, and you'll be fine.
โอเคอย่างนั้นก็แค่ทำความสะอาดแล้วก็แต่งตัวซะ ใหม่
Okay, that'd be preferable.
โอเค โอ เค
There's blankets and such in the barn. We'll be seeing you bright and early.
โอเค มันก็จะมี
Come tomorrow, which way you think you're headed?
เหมือน ที่นอนอยู่อะที่ยุ้งนั่นน่ะ ก็ไปนอน ซะ พรุ่งนี้เจอกัน
Towards Macon, I suppose.
โอเคเราจะเดินหน้าไปที่เมคอน เมคอนน่าจะเป็นเมืองที่เราจากมาครับผม part แรกที่แปล งงๆ
All right then.
ผมมาทวนดูอ๋อโอเคครับเราเป็นคนที่มาจากเมืองเมคอนครับผม บ้านเกิดของเรา อุ้ยตายไว้กรีดนอนด้วยกันเลยเหรอ ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเป็นตอนยิ่งเสียงคุกอยู่
It smells like
มันกินเหมือนอะไรจ๊ะ manual shit ไม่รู้ manual คืออะไรอันบนสุดแล้วกัน
Manure.
manual คืออะไรอะ
Manure?
manual คืออะไรอะ
Like when a horse plops?
อ๋อ น่าจะเป็นปุ๋ยมั้ง
Just like that.
ขี้ม้ามั้ง น่าจะเป็นปุ๋ยเขาเรียกว่าเหมือนขี้วัวขี้ควายบ้าน เราอะครับผม
I miss my mom and dad.
ขี้หมู ฉันคิดถึงแม่กับพ่อมากเลยอ่ะอ๋อ
I bet, Clem.
ฉันก็ว่างั้นเหมือนกันเค ลม
How far is Savannah?
ซาเวน่าอยู่ไกลแค่ไหนอ่ะอยู่ก็ไกลเหมือนกันแหละ
Oh, okay.
โอเค เอ้ยแหมมารับบทเป็นพี่เลี้ยงเด็ก หนวดเฟิร์มหน้ามืดมาเชียว แหมเกมนี้เว้นช่วงไป2 เดือน2 เดือนเลยมั้งว่าป่ะ จะมีใครมานั่งดูต่อไหมเนี่ย ฉันรักเธอนะ อ้าวชิบหายอะไรอะไรใจเย็นใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นลีลีลีนอนไปเลยนะไปไปถ้านอนนอนฝันฝันร้ายก็ไปนอนกับคีเมนไทยไปเดี๋ยวช่วยส่งกำลังใจ นอนนอนนอนโอเคครับผมแล้วจะยังไงต่อเอ่ยรู้สึกว่าดีดาดีดา มากเลยเนี่ย
Hey, get up.
เฮ้ยตื่นได้แล้วพวกไอ้หนวดมึงเป็นใครว่าไงจ๊ะ
I'm itchy.
ว่ามันคันมากเลย อ่ะ
Well, you slept in a barn, little lady.
เมื่อคืนป่าไม่ได้ทำอะไรเลย นะ
Lucky you don't have spiders in your hair.
ก็ยังดีที่ไม่ โดนแมงมุมไต่
But I bet your daddy scared them all away, huh?
หัว <laughs> ดีที่พ่อเธอไม่กลัวนะ
I'm not her dad.
เออฉันไม่ใช่พ่อ
Name's Lee.
ฉันชื่อ ลี
I'm Kenny.
ฉันชื่อเคนนี่
Fence! There's a tractor and everything!
พ่อเราจะไปสร้างแนวรั้วกันแล้ว มีแท็กเตอร์ด้วยแล้วก็ทุกอย่างเลย อ้าวไอเด็กนี่เป็น
We better get going, or we won't hear the end of it.
ใคร เราจะไปแล้วนะโน่นนี่นั่นก็ว่ากัน ไป
That's my boy, Ken Jr.
นั่นลูกฉันเอง เคนจูเนียร์เราเรียกเขาว่าดัก
We call him Duck, though.
ดัก เป็ด เป็ด เป็ด
Doc?
ทำไมถึงเป็นเป็ดอ่ะ
Yeah, nothing bothers him.
ใช่
Like water off a duck's back, you know?
ไม่มีอะไรหรอก
That's a valuable trait lately.
ก็นั่นแหละมันก็ แบบ What you are trading
No kidding. But frankly, I think it's because he's dumb as a bag of hammers.
ไม่ได้ หลอกหรอก ก็เหมือนเป็นคำที่
But he makes up for it with enthusiasm.
เรียกลูกเล่นๆนะครับ เหมือนประมาณไอเด็กนี่มันเป็ดอะถ้าเป็นภาษาไทยก็บอกมันคือไอ เด็กเปรต
The word is you were on your way to Macon.
อะครับผม เหมือนได้จะไป
My family's from there.
เมคอนเหรอ ใช่ ครอบครัวฉันมาจากเมคอน
Well, Macon's on the way, and personally, I'd appreciate the company of a guy who can knock a couple of heads together if he has to.
เราก็ผ่านเมคอนเหมือนกัน ก็นั่นแหละครับผม เหมือนบอกว่าเราสามารถติดรถไปได้ อ้ำบนแล้ว กันตอบ
Sure, we'll tag along.
ไม่ทัน โอเค เราไปด้วยแล้วกัน
That's a plan, then. Honey, Duck, this is Lee.
นี่ที่รักจ๋า
And,
นี่ดะนี่ลี
what's the girl's name?
และเด็กชื่ออะไรนะ
Clementine.
คลีเมนไทน์
Clementine.
คลีเมนไทน์ จ้า
That is a very pretty name.
ว้าว นั่นชื่อน่ารักมากเลยอ่ะ
Thanks.
แตง จ้า
Well, we should get to work.
เราต้องไปทำงาน
We've all seen what those things can do out there, so the faster we get this fence up, the better.
กันแล้วนะ เราไม่รู้หรอกว่าข้างนอกมันจะเป็นยังไงบ้าง แต่กันไว้ดีกว่าแก้
I want to build a fence.
ฉันอยากจะสร้างแนวรั้ว
Yeah?
เย้
Well, I need a good foreman. You can sit on the tractor and yell at me whenever I take a water break.
เราก็อยาก ได้คนคุมงานเก่งๆเหมือน กัน นายไปนั่งบนแทรกเตอร์
On a tractor?
แล้วก็ทำอะไรก็แล้วแต่เลย แทรกเตอร์เหรอ
Cool!
แจ๋ว
Duck and I will hop to it.
โอเค ดักไปนู่นกับเรา ไอเด็กเปรต ผมไม่รู้เหมือนกันนะครับทำไม
I can keep an eye on your little girl here on the porch.
เดี๋ยวฉันดูเด็กตรงนี้ให้เองนะ
We can visit.
โอเค นายทำแล้วก็ทำได้เลย แคะแคะแคะ ผมไม่ถูกชะตากับเด็กผู้ชาย ผมรู้สึกว่านั่นมันคือเด็กเปรต รู้สึกไม่น่าให้อยู่ใกล้ตัวอย่างยิ่งนะผมไม่รู้ทำไมครับ เพราะรู้สึกว่าปล่อยไว้นานๆมันมีสิทธิ์มา
You have such pretty hair.
สุงสิงกับหนูครีมของ เราแน่นอนครับผม
It gets lots of tangles.
Be sure check everyone met so far บอกว่ายังไงก็อย่าลืมที่จะหาทุกๆคน อ่ะโอเคจัดให้ แล้วก็คุยกับใคร คนนี้ชื่อตอนนึงอ่านไม่ออกคัดจาทำไมชื่อมึงไทยไทยคัดจา เอาเป็นว่าเราคุยกับคัดจาก่อนแล้วกันครับผม
Hey there, girls.
Hey there girl ว่าไงสาวๆ ทำไมพวกคุณดูสบายจัง
You two actually look relaxed.
ว้าว พวกคุณดูสบาย สบาย
I think we're doing just fine.
ก็เราก็โอเคนะ
Clementine was just telling me about first grade.
ครีมันไทยเล่าให้เราเกี่ยวกับเด็กป
Oh,
.1 เหรอ
how's that?
เป็นยังไง ล่ะ
It's easy.
ง่ายมาก
Well, yeah.
Yeah แล้วยังไงอ่ะ
So, you're good?
So แล้วดีใช่ไหม
Anyway, it's almost like we didn't see people eating each other for the past 3 days.
Anyway บอกว่าแต่ไม่น่าเชื่อเลย ว่า3 วันที่แล้วเนี่ย
It's peaceful here.
เราเห็นคนลุกขึ้นมากินกันเอง โอเค ด้านบนสุดเราเรียนรู้ว่าครีเมนไทน์เนี่ยเรียน first grader ผมไม่รู้นั่นดานหนักของฝรั่งเนี่ย first grader หมายถึงป.1 หรือเปล่า เกรดของฝรั่งก็นับนี่มั้ง What do you do พวกคุณจะทำอะไรอ่ะ
So, what do you do when corpses aren't walking around?
แล้วคุณจะทำยังไง
I'm a veterinarian back in Fort Lauderdale, like Herschel here, except more with dogs and cats and not horses.
ถ้าเกิดไอ้พวก นี้มันมา ฉัน เป็น veterinarian back shell veterinarian คือ อะไรวะ
What is it that you do, Lee?
หมาแมวม้า
I used to teach up at the University of Georgia.
หมายถึง สัตวแพทย์ป่ะ
We need to hope that we can go back to our jobs soon, Lee.
เราหวัง ว่าเราจะได้กลับไป ทำงานอย่างเดิมนะกลับไปแบบปกติ
Back to normal. It can't stay like this.
ฉันอยู่อย่างนี้ไม่ได้หรอกNo I used to
No, I used to. I was let go a little while back.
That's too bad.
นั่นแหละ That's too bad.
Well, I hear people always clamor back to college after a big disaster. People don't want to die ignorant, I guess.
อ่าจ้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 าHow was the city เมืองเป็นยังไง บ้าง
How did you handle getting through the city?
ได้เข้าไปในเมืองกันบ้างหรือ ยัง
Kenny just drove.
เคนนี่ก็แค่ขับ
We passed so many people that needed help, and
เราขับผ่านผู้คน มากมายที่ต้องการความช่วยเหลือ
we just passed people
แต่เราก็แค่ขับ ผ่านไปไม่ช่วยอะไร
over some, just.
แค่
It's okay. It's fine.
เฮ้โอเคโอเคน่ะ
You don't have to say anymore.
ไม่ต้องพูดอะไรแล้ว แหละ
I want to go home tomorrow,
ฉันอยาก จะไปบ้านพรุ่งนี้
but even then I can't take away the things
เออ อย่างน้อยเราก็อยากให้ดักผ่านเรื่องเหล่านี้ไปได้
Duck went through. Don't you want to go back to the moment before you knew about all of this?
เออ นายไม่อยากกลับไปสู่ช่วงเวลาก่อนหน้านี้เหรอ ชิบหายไวจังแล้วอันบนสุด <laughs> ไม่รู้อะไรครับ
Anybody in their right mind.
แปลไม่ออกอันไวบนสุดก่อนเลยแล้วกัน
Families and barbecues and beers with good friends.
เออผมก็อยากกลับไปหาครอบครัวบาร์บีคิวหลาย
All of those things.
ๆ อย่างอะไรพวกเนี้ย Of those things คือ
Those are the things we live for, right?
ทุกสิ่งทุกอย่าง
With those gone, what's the point?
โอเค โอเคนอนนี่นั่น
Back in a bit.
back in a bit back in a bit เดี๋ยวกลับมา
Okay, Lee.
back in a bitch <laughs> ต้องออกเสียงชอช้างแน่น ๆ ด้วย ไม่เกี่ยวครับผม bitch ภาษาอังกฤษไม่ดีไม่งามครับ อย่าไปใช้เยอะ เมื่อกี้เราคุยกับคัจจากับครีเมนไทน์แล้วไอ้นี่คือไอ้หนวดเคนนี่ของเราครับผม ซึ่งก็เหมือนช่วงนี้จะแค่ขี้มูกเฉยเลยแกทำไมก็ไม่รู้ ก็คือน่าจะเป็นชีวิตช่วงสงบสุขครับ ก่อนจะไปโหมกระหน่ำช่วงเวลาแห่งความดราม่าและก็ความระทึกครับ เพราะเปิดเกมมาก็ดราม่าเอ้ยเขาเรียกว่าระทึกใช่ไหมตอนนี้ก็อาจจะเป็นช่วงสบายๆครับ ผม
Hey there,
เฮ้ยแด
Kenny.
เคนนี่ใช่ไหมจ๊ะอยากให้ช่วยอะไรไหม
Need any help?
No, I think I got it.
ไม่อะ แต่เขาจะจัดการได้เอาไอ้หอยหลอด
Do you need any help?
แล้วนายอยากให้ช่วยอะไรไหมล่ะ
What do you mean?
หมายความว่าไงอะ
I mean, in taking care of that little girl.
ฉันหมายถึงให้ช่วย ดูแลเด็กคนนั้นน่ะ
You know what you're doing? You got kids of your own?
นายว่ายังไง นายคิดว่านายดูแลเด็กได้เหรอ
I think I've got it handled okay.
ฉันว่าฉันจัดการได้นะ
Long as I keep her safe, I think I'm doing all right.
อย่างน้อยฉันก็ทำให้เธอปลอดภัยได้
With those things out there, maybe, sure, that's enough.
แต่ไอ้พวกนั้นข้างนอกอะ
But you gotta ask yourself if you're the type of guy who can do better than that if her parents don't show up.
ฉันคิดว่ามันไม่ พอหรอกนะ ที่นายจะดูแลเด็กคนนั้นได้ แล้วก็หา พ่อแม่ไม่เจอแล้วนั่น
I'll keep that in mind.
ฉันจะเก็บไปคิด How your son doing? ลูกนายทำอะไรอยู่ ลูก นายเป็นไงบ้าง
How's your son doing?
Good, I think.
ก็ดีนะฉันว่า
Katjaa's got a sister up in Memphis. We were coming back from visiting her.
คัจจามีน้องสาวที่เมมฟิส แล้วว่าเราจะไปเยี่ยม
We were in a gas station when some guy grabbed my boy.
เธอที่นั่น
I thought he was kidnapping him.
แล้วก็ที่ปั๊มน้ำมันมีคน พยายามจะลักพาตัวลูกชายเรา
I was on the fucker in about 2 seconds and... Christ. Just lucky I was there.
อ๋อโอ เค
We saw a lot of bodies before we stumbled upon Hershel's.
เหมือนประมาณว่าจะเล่าเรื่องเหตุการณ์ที่ผ่านมาครับ
But
ผมว่า
we're a tough family, Lee.
ปั๊มน้ำมันที่ผ่าน มาเกิดเหตุแบบ
Ain't nothing gonna faze us.
คนจะมาลักพาตัวลูกมันแล้วมันก็ช่วยทันตรงนี้ก็ว่ากันไป What's your plan?
So what's your family's plan?
แผนเป็นไง บ้าง
Get back on down to Lauderdale and let this mess get sorted out.
กลับไปที่รอ เดเลลแล้วก็นั่นแหละนั่น นี่นั่น
Government will start handing out shots and the National Guard will do its thing.
เชื่อว่าเดี๋ยว รัฐบาลคงจะออกมาจัดการ แล้ว ก็พวกหน่วย
On the odd chance things got too bad, we could
งานต่างชาติทั้ง หลายน่าจะออกมาจัดการให้ เรียบร้อย
hop on my boat, I guess.
อย่างน้อยฉันก็มีเรือฉันว่าน่าจะกลับไปได้นะ
You've got a boat.
นายมีเรือเหรอ
I'm a commercial fisherman, catching mackerel, dolphin, whatever's biting and paying.
ฉันเคยเป็น เขา เรียกว่าชาวประมงมา ก่อน
Katjaa wouldn't be wild about it, but the boat's not that bad.
อย่างน้อยฉันก็มีเรือไม่น่าเลวร้ายเท่าไหร่
See you.
See ya. เราก็ได้รู้ว่าเคนนี่มีเรือครับผม ซึ่งก็รู้ทำหอยอะไรครับผมไม่ได้อยากรู้เลยสักนิดเดียวแต่มันขอว่าให้เราคุยกับทุกๆคน อัดมา 17 นาทีแล้ว เราก็จัดการเดิน moonwalk แล้วกันครับผมเดินอย่างนี้ครับให้ตัวชิดตรงนู้นไปแล้วขาไม่ต้องเดิน โอเคข้างหลังเหมือนจะมีไอเด็กเป็ดครับไอดักครับผมซึ่งไม่รู้ทำไมไม่ชอบหน้าไอดักครับผมอาจจะเป็นเพราะผมมีความเคลือบแคลงอยู่ในใจว่าผมไม่ชอบเด็กผู้ชายครับผมถ้าจะเลี้ยงต้อยต้องเลี้ยงเด็กผู้หญิงครับเด็กผู้ชายอย่าไปอยู่ใกล้มันครับผมแม่งไม่ดีLook at tractor มองแทรกเตอร์
You know how to drive it?
Sure don't. I can give you a hell of a critique of the U.S.
นายขับมันได้ ไหม
Farm Bill, though.
ไม่รู้ดิฉันก็ไม่เคยขับเหมือนกัน
I'm good.
และคุยกับไอ้ดัก Look at duck มองไอ้ดัก ไอ้เป็ดว่าไง บอกมือหาป้ามึงเหรอโอเค เราก็คุยกับไอ้ดักดีกว่า
How you doing, Duck?
เป็นไงบ้างดัก
Good. I'm gonna drive the tractor.
แน่นอน ฉันกำลังขับแทรกเตอร์ มึงอย่าโยกเล่นเดี๋ยวแม่งพุ่ง
I'm the foreman.
ฉันเป็นคนหัวหน้าคนงาน
Lift with your back, Sean.
กลับไปทำงานได้แล้วชอน ไอเด็กเป็ดเอ้ย ผมไม่ชอบเด็กสไตล์อย่างนี้เลยอะเข้าใจนะว่าเป็นอุปนิสัยของเด็กฝรั่งคือจะโผงผางไงแต่ว่าผมว่านิสัยแบบเด็กไทยเรียบร้อยเรียบร้อยก็ยังดีกว่า เอาว่าช่างมันครับไอเด็กเป็ด เราคุยกับไอชอนแล้ว กัน
Sean's still working on that fence.
ชอนยังคงทำงานกับแนวรั้วของเขา อ๋อเลื่อนมาข้างล่างคุยกับชอนได้
Hey, Lee.
เฮ้ยลี Need a hand อยากให้ช่วยไหม
Need a hand?
อยากให้ช่วยปะ ล่ะ
That'd be great. If you could cut those 2 bys to length, that'd sure Speed things up.
มันโอเคแล้ว อย่างน้อยถ้านายช่วยตัดไอ้ไม้สองแผ่นนั่นเป็นสองส่วนน่าจะไวขึ้นอาจารย์ให้ครับจัดให้เอาตัดไปตัดไปเอาตัดไปแม้แต่ตอนตัดยังต้องใส่
My dad doesn't know how bad it is.
อารมณ์ พ่อฉันไม่รู้หรอกว่ามันเลวร้ายขนาดไหน
No, he doesn't.
ใช่เขาไม่รู้ เลย
I saw a guy in Atlanta kill a kid.
ฉันเห็นคนในแอตแลน
A boy.
ตาฆ่าเด็กด้วย
Just shot him right in the face.
ยิงเขาที่กลางหน้าผากเลยโอ้โหชิบหายไวป่วง damn damn
Damn.
แม่งเอ้ย
Oh shit, damn.
ใช่ damn
He didn't even hesitate. He just turned,
What hesitate he just turned
put the barrel of the gun right between the kid's eyes,
ใช่เขาบอกว่าหันปืนไปหา
pulled the trigger.
คนเด็กแล้วก็ยิง
You don't see things like that.
นายเคยเห็น
It's not like in the movies.
มัน
They don't fall like you think.
เหมือนใน หนังเลยฉันไม่เคยเห็นมาก่อน ใช่ฉันก็ว่า งั้น
Did you have to do it?
You have to do it
Do what?
Kill.
นายเคยทำไหมทำอะไรฆ่า
Have you had to off one yet?
Oh.
ใครบางคน ไม่อ่ะ I had a shot one เราเอาไอ้ ฮอ
I had to shoot one.
ฉันยิงไปหนึ่งว่ะฮะ แป๊บนึงทำไมเรารีบกดงั้น
I could shoot one, maybe, if it were far away.
หนึ่งเหมือน กัน
I'm just glad we're getting this fence built.
อ้าว ชอนจะไม่ลืมด้วยชิ บหายแล้วว่ะ
Dad just wants to keep the family safe and thinks inviting people in is a bigger threat than whatever's out there.
ฉันหวังว่าไอ แนวรั้วเนี่ยจะแข็งแรงพอนะกั้นเราจากข้างนอกได้
How about yours? How's your family?
แล้วนายเป็นไงบ้าง ครอบครัวนายล่ะ ครอบครัวฉันกับพี่น้องอยู่ที่เมคอนอ่ะโอเคต
My brother and parents are in Macon.
อบบนๆอย่างเดียวครับผมไม่ทัน
I hope.
ฉัน หวังว่างั้นนะ
Oh man, I hope so too.
โอ้แมนฉันก็หวังอย่างนั้น เหมือนกัน
Maybe it's not too bad there.
มันอาจจะไม่เลวร้ายเหมือนที่นี่ก็ได้ หรืออาจจะเลวร้าย กว่านี้ก็ได้
That's probably all I need cut for now. Thanks.
ฉันคิดว่าแค่นั้นก็พอแหละขอบคุณ แล้วยังไงอ่ะ
And Sean, thanks again for the ride.
ชอน ขอบคุณที่ช่วยเรานะ ขอบคุณที่ขับรถมา ส่ง
No problem, Lee.
ไม่มีปัญหาลี
Couldn't leave you behind.
คือฉันก็ทิ้ง นายไม่ได้อยู่แล้ว
Anyway, when you see my dad around, he might want some help in the lot.
นายเห็นพ่อฉันไหม ฉันอยากให้เขามาช่วยนี่หน่อยอ่ะ โอเค โอเค ไม่มีปัญหาครับผม นี่คือชอน นี่ชอนก็เป็นคนดีนะครับผม แต่เมื่อกี้ไม่น่าตอบเลย ตอบไวไปอะประมาณว่าเคยยิงไหม เคยฆ่าใครไหม ผมก็ไม่รู้อะไรครับผมนึกถึงอีป้ามาพาที่แล้วครับผมที่ผมทุบซะหน้าแบะเลย ก็เคยนะ เพราะตอบไปแม่งบอกไอชอนมันจะไม่ลืม ชิบหายแล้วครับ แล้วมันจะเป็นอะไรต่อเราไหมเนี่ย ผมนี่ปากไม่ดีตั้งแต่ตอบไอ้ลุงนั่นละ ช่างหัวไอ้ดัก ช่างหัวไอ้ชอนครับ เราไปหานั่นกันดีกว่า คุณลุงคุณลุง คุณลุง คุณลุง ได้ข่าวว่าจะยิงผมเหรอเมื่อวานเนี้ย บอกว่าถ้าผมกลายเป็นอะไรจะยิงผมใช่เปล่า ลุงกล้ายิงว่าถามจริงๆคุยแล้วกัน เย้ ว่าไงจ๊ะลุง คุยดิพี่ ยืนมืดอยู่ได้
How'd you get out of Atlanta?
นายออกมาจากแอตแลนตาได้ไงอ่ะ on foot got a light ขับรถมา
I got a ride and then I was in a wreck. I
นั่นแหละ
walked until
พอขับรถมาแล้วก็ชน แล้วพวกซอมบี้ก็ เจอเรา
Well, you're no worse for wear.
นั่นแหละ เหมือนชุดนายก็ค่อน
This farm's a nice plot of land.
ข้างไอ้นี่นะ
Huh.
นอนนี่นักว่า กันไป
Had you told me 20 years ago I'd still be doing this, I would have told you that you were full of crap. Never was a plan,
จะเล่าความหลัง 20 ปีที่ แล้วแล้วก็ไม่รู้
having a place like this. It was in the family, and I guess so was I.
บอกว่า 20 ปีที่แล้ว ฉันก็ไม่คิดหรอกว่าฉันต้องมาอยู่ที่ฟาร์มอะไรอย่างเงี้ย
Family's important.
แต่ณทุกวันนี้ฉันให้ความสำคัญกับครอบครัว
That's all that matters.
เสมอ
You agree with that?
Was brought up to, yes.
You agree with that? You are to do yes.
Where's your family now?
อะไรก็ว่ากันไป แล้วครอบครัวนายเป็นไงบ้างอ่ะ
Parents?
พ่อแม่
Wife? Girlfriend?
เมีย แฟน พ่อแม่อยู่ที่เมคอน
My parents are in Macon with my brother.
อันล่างมีตอบว่าไม่มีเมียอีก แล้ว
Well, I hope they're all right.
คือพูดให้เป็นเหมือนติดๆนิดนึงนะ ครับผมว่ามัน
But now you've got this little girl to take care of.
จะต้องถามต่ออะไร นั่นเลย
Clementine, is it?
เด็กคนนั้นใช่ไหมคลีเมนไทน์ใช่ไหม
You just stumbled up on her?
นายจะดูแลเธอเหรอ I was looking for help in her house
Yeah, I was looking for help in her house.
คือ ผมไปมอง หาความช่วยเหลือในบ้านเธอก็เลยเจอเด็กคนนั้นขึ้นมา เฮ้ยแป๊บหนึ่งแป๊บ หนึ่งแป๊บหนึ่งทำไม
Can I give you a piece of advice?
ฉันจะให้คำแนะนำอะไรหน่อยได้ไหม sure
Sure.
อะไรล่ะ จ๊ะ
I don't know who you are or what you've been.
ฉันไม่รู้ดิว่านายเป็นใครหรือนายจะทำอะไร
Let's say things don't get better back in the cities, or they get worse before they do.
แต่ยังไงก็แล้ว แต่ ฉันคิดว่านายอย่ากลับ ไปที่เมืองเลยนะ
You're going to have to depend on the honesty of strangers if you're going to make it.
เชื่อ ดิ
And if those same people get to questioning yours,
เหมือนก็แนะนำเราครับ ผมว่าไอ้นี่เลย
you're going to be in trouble.
ถ้านายวุ่นวายอะไรมากมันจะเป็น
But at least you have the common sense to listen to a man giving you advice.
ปัญหานะ ถ้าเกิดนายยังเชื่อใน เฮ้ย อะไรอะไรอะไร what the what the อะไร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 
Go! I'll get my gun.
go go ฉันจะไปเอาปืนนายไปเร็ว อะไรอะอะไรอะไรอะไรคาจาคาจาทำไง ชิบหายแล้วชิบหายแล้วเร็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 วโว้ยผีมาจากไหนวะไหนบอกแถวนี้ไม่มีผีไงไอเด็กเป็ดไอเด็กเป็ดไอดักไอดักเนี่ยไออู้อู้ชิบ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 หายแล้วแท็กเตอร์ทักขาอู้อู้ทำไงอะอะไรอะ ขาฉันติด ชิบหายช่วยใคร ช่วยใคร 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 ช่วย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 ไอเด็กเป็ด แล้วกูจะช่วยมันทำไม มันขับรถทับขาเขา เออ ต่อยเออทุบเลย ทุบเลยไม่สะเทือน ไม่สะเทือน ชิบหายแล้ว เอาก่อนเอาก่อนเอาก่อนแล้วกูไปทุบผีทำไม ดึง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 เร็วดึงเร็ว ฉันได้แล้ว โอเค ไม่ชอนชอน เอาแท็กเตอร์มาจากฉันเร็ว ฉันติดแท็กเตอร์ แล้วยังไงขับลีลีช่วยฉันด้วย ลีได้โปรด อ้าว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  ชิบหายแล้วป๋ามาไม่ทันป๋ามาไม่ทัน ยิง ยิงดิป๋ายิง ยิง โอ้ โอ้โห โอ้โหผมไปช่วยเด็กเป็ดทำไม ผมเกลียดหน้ามัน และไอ้เคนนี่ก็อุ้มลูกฉลุยไปเลยอะ ชิบหายวายป่วงหมด ลุงครับ ผมช่วยแล้วนะ <laughs> ลุงลุง
Get out.
มึงออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะ ลุง ลุง
Get the fuck out of here!
กูบอกให้มึงออกไปเดี๋ยวนี้ ขอโทษนะครับ มันแปลอย่างนั้นจริงๆ
I'm sorry.
ผมขอโทษ
Sorry?
ขอโทษเห รอ
Your son is alive.
ก็ลูกมึงยังอยู่นี่
You don't get to be sorry.
ไม่ต้องขอโทษ ขอโทษมันแปลอย่างนี้จริงๆ
And you
และมึง
didn't even try to help.
มึงอีกตัว หนึ่ง ไม่ต้องจะให้ฉันช่วยอะไรอีกแล้ว I'm sorry I panic ผมขอโทษ
I'm sorry.
ผมขอโทษผมขอโทษ
Look at him.
ดูเขาดิ
Sorry is no damn good.
ขอโทษเห รอ มันไม่มีอะไรดีขึ้นมาเลย ชิบหายแล้วครับ
Please,
ขอร้อง
just go.
มึงแค่ไป
Get out
ออกไปเดี๋ยวนี้
and never come back.
ไม่ต้อง กลับมาอีก เจ็บปวดรวดร้าวกูช่วยไอเด็กมันทำหอยอะไร เฮ้ยไม่น่าเลยไม่น่าเลยป้า อ่ะได้ข่าวมีเรือใช่ไหมโดนไล่แล้วนี่ ป้าครีมจะอยู่กับลุงหรือว่าจะไปกับป๋า
You've got that ride to Macon if you want it.
อ่ะนายจะไปกับเราที่เมคอนก็ได้นะถ้าอยากไป ไม่มีตาไฟแล้วโดนแม่งไล่ไล่แบบเสียหมาเลยด้วย ไอ้ ลุงเราคุยกันได้นะโอเค เหมือนตอนนี้ผมกด pause ก่อนได้ไหมถ้าอย่างนั้นนะโอเคถือว่าก็ผ่านพ้นมาได้ด้วยดีแล้วกันนะครับผมเอาเป็นว่านี่อัดมา25นาทีแล้วขอตัด EP 1 ใน part 2แต่เพียงเท่านี้ก่อนละกันใครดูจบแล้วชอบกันนะครับอยากให้มี part 3คือจริงๆแล้วเนี่ยผมก็ตั้งใจว่าจะทำให้มันจบ EP 1 ไปแล้วกัน part 3ก็ตั้งใจว่าจะเล่นต่อเนื่องให้มันจบ EP 1 ก่อนเอาเป็นว่าใครดูจบแล้วชอบกันนะครับอย่าลืมกดไลค์มีอะไรอยากบอกอยากคุยเชิญคอมเมนต์ด้านล่างใครอยากแชร์เพื่อนๆดูนะครับสำหรับความลุ้นระทึกหรืออะไรก็แล้วแต่ในคลิปนี้นะครับปุ่มแชร์อยู่ข้างล่างหรือก็ URL ข้างบนไปใครยังไม่ได้กด Subscribe หรือติดตามนะครับมุมขวาล่างของจอและปุ่มสีแดงข้างล่างคลิปครับกดซะนะเชื่อว่าหลายๆคนไม่กดแล้วแหละแต่ก็บอกเผื่อคนยังไม่ได้กด กันนะกดซะนะโอเคขอบคุณสำหรับซีรีส์ The Walking Dead จริงๆผมตั้งใจจะเล่นให้มันจบ 1 2 แล้วก็ 400 Day อะไรพวกนี้ครับให้มันจบให้หมดเลยแล้วก็กะว่าจะให้ทันภาคมิชอนซึ่งเชื่อว่าไม่มีทางทันครับผมกลัวดีไม่ดีภาคมิชอนเนี่ย คุณเทพเอกของเราเนี่ยครับผมเขาอาจจะทำตัดหน้าซึ่งแน่นอนเขาทำครับเขาทำทุกภาคอยู่แล้วเอาเป็นว่าขอบคุณที่รับชมแล้วก็ติดตามกันเรื่อยมาสำหรับวันนี้สวัสดีครับเจอกันภาค 3บ๊ายบาย